วันนี้นะผมมาตัดแต่งต้นนี้นะ ไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไร ถ้าจำไม่ผิด
เป็นไม้ประดับ
ต้นวาสนาไหมอะไม่รู้จัก
เออวาสนาเมืองนอก
เออ มา ด้วยทดสอบครีมไปด้วยนะ
ใช้นี่ก็ตัดได้
ปึ๊บ นี่ มันสามารถปลูกได้ด้วยนะต้นนี้ เอาอย่างเงี้ยไปปลูกปักแม่งเลย มันก็ขึ้นเองอะนี่นะ ตัดกิ่งให้ดูครับว่ามันคมขนาดไหน เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับ สามจังหวะนะกรรไกรตัวนี้นะ นี่ คมกริบ อย่างกับใบมีดโกนเลย อันนี้ <laughs> คมกริบเลยครับผมนี่
ตัดเลยจะได้ขึ้นใหม่สวยๆ
เออ จะได้ขึ้นใหม่สวยๆ นี่ สามจังหวะ ดูความคม หนึ่งสอง ปึ๊บ คมไม่ว่าหรอกมดเยอะครับ ต้นนี้นะ นี่ ในราคาแค่แปดสิบสี่บาทนะครับ นี่เวลามีที่จับให้ด้วยนะ นี่เห็นไหม ถนัดมือด้วยนะครับผมนี่ แค่สอดมือเข้าไปตรงนี้ จับได้เลย แบบนี้เลย สามารถตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะ ตัดแต่งกิ่งไม้ทุกอย่างนะครับสำหรับไม้ประดับนี้ได้หมดเลยนะครับผมนี่ เวลาไม่ใช้ก็ ปึ๊บงี้ก็เลื่อนขึ้น ล็อก แน่นหนา เนี่ย เวลาจะใช้งานก็ ปึ๊บ ปลดล็อก แบบนี้ ในราคาแค่แปดสิบสี่บาทนะครับสำหรับกรรไกรตัดแต่งกิ่งตัวนี้ ถ้าสนใจนะครับ กดสั่งตะกร้าได้เลยนะ